สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาถึงวิธีปลูกค่ะ วิธีปลูกเร่วกับกระวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเร่วหอมนะคะ ที่ใช้ไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ใช้เอาไว้สำหรับตำเครื่องแกงนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ แต่วิธีการปลูกก็คือว่านี่ลักษณะหน่อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มีรากฝอยนะ แล้วก็จะมีไหลออกมาบางต้นก็จะไม่มียาวขนาดนี้นะคะ อาจจะตัดไปในลักษณะแบบนี้แล้วก็ก้านนะคะ เราจะตัดไปประมาณคืบถึงคืบครึ่ง พอไปถึงเนี่ยคุณลูกค้าสามารถตัดออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาก้านของเขาไว้ยาวค่ะ ไม่มีผลนะคะ แล้วเวลาลงปลูกคือเขาชอบดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่น้ำแฉะห้ามน้ำท่วมขังนะคะ แต่มีความชื้นนะคะ มีความชื้นของดินอยู่เห็นไหมคะ นี่แล้ววิธีการปลูกก็คือกลบลงไปกลบดินแค่นี้พอค่ะนะ ไม่ต้องแบบขึ้นมาจนถึง ลำต้นนะคะ จะทำให้เน่าตายแล้วก็เน่าง่ายขึ้นช้านั่นเองค่ะ เพราะจริงๆแล้วว่าช่วงนี้จะอยู่ใต้ดิน แต่หัวตรงนี้นะคะจะอยู่เหนือดินเห็นไหมคะว่ามีดินติดเนี่ยก็คือว่าจะกลบดินอยู่แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องไปฝังลึกนะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลารากเขาก็จะยึดติดกับดินเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการปลูกเร่วหอมค่ะ แล้วหน่อเก่านะคะ ก็จะค่อยๆแห้งตายไปตรงนี้นะ จะมีหน่อใหม่ที่แทงออกมาแทนในระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สี่ สัปดาห์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระวานก็วิธีปลูกเช่นเดียวกันค่ะ กับเร่วหอมนะคะ เห็นไหมว่าเนี่ยช่วงนี้คือเขาจะเหนือดินนะคะ เนี่ย รากจะอยู่ใต้ดิน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ พวกนี้หัวจะไม่จมในดินนะคะ รากเขาจะยึดกับดินเองเนี่ยช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลงปลูกค่ะ กลบดินแค่นี้พอกลบเบาๆนะคะ ให้รู้สึกว่าพอแบบหน่อเขาไม่โอนเอ็นแค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวรากจะยึดติดเอง ระหว่างนั้นหน่อเก่าก็จะค่อยๆแห้งตายไปเหมือนกันค่ะ สามารถตัดนะคะ ตัดหน่อเก่าทิ้งได้อีก เหลือแค่นิดเดียวพอ เพราะว่าหน่อเก่าไม่เป็นผลใดๆนะคะ แล้วก็สักระยะเวลาหนึ่งเดือนจะมีหน่อใหม่แทงขึ้นมาค่ะนะคะ จากหน่อเก่าของเขา นี่ก็คือวิธีการปลูกคร่าวๆของหน่อเร่วและกระวานนะคะ ทั้งสองชนิดนี้ไม่ชอบแฉะนะคะอ่า อยู่ได้ก็คือแดดรำไรนะคะ แดดจัดจะไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นไม้ แดดร่มรำไรค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน่อเร่วหอมกับหน่อกระวานนะคะ สนใจก็แอดไลน์จากเบอร์โทรได้นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ ห้า ค่ะ